เติมน้ำมันครับตอนนี้ ปั้มหลอดครับ ปั้มหลอด
ครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับวิวหลักล้านครับหมู่บ้านล้อมรอบด้วยภูเขาครับ จากแล้วบัดนี้เฮือน เอฟ ซี ครับพี่เด่นครับพี่น้องนี่ไทยร้อยเอ็ดไปเฮ็ดงานเอาเมียอยู่จันทบุรี เวลาว่างมาเบิ่งสวนอยู่เมืองคองบ่าวเต๋อ
อันนี้บ้านบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้โห บ้านสวน บ้านสวน
มาตากอากาศเนาะ เกี่ยวเข้าไปไปคนเกี่ยวกับลงแขกลงแขกเกี่ยวเข้าพี่น้อง คือคือเรื่องเรื่องแบบบ้านๆครับเพราะว่ามีความสุขกับน้อง เกี่ยวเข้าแล้วเอาเข้าเป็นเหล้าเบาเตอกินต้มไก่ครับพี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยวมาก่อนนะ
แมลงเนาะ
มาแรงบ่
แมลงบ่เฮา
ต้มควายได้มาแรงนี่
หวาย ต้มควายดิ
ครับ
ต้มน่องควายบ่ได้บ่
โรงเรียนบ้านเมืองคองครับโรงเรียนบ้านเมืองคอง
พากันมาซอกหาปั้มน้ำมันได้พี่น้องนี่
ว่าจะมีแต่ปั๊มหลอดในเบาเตอครับ
ปั้มหลอดนั่นแหละเออ
เนาะ
จำเป็นแหละเฮ็ดได้ บ่าวภูมิมีเงินสดมาอยู่บ่
ผมมีแล้วครับเซ็นไว้แล้วครับ
โอนไว้เด้นี่
เซ็นหน่อยแล้ว
อยู่นี่โอนบ่ได้นี่
เติมจักลิตรหนึ่งเนาะเบาเตอเนาะ
<laughs>
พอได้ข้ามเขานะขาเมืองนะ
พอได้ พอได้ลงเขาดิ
ครับ นี่คือบรรยากาศที่หมู่บ้านเมืองคองครับ
เดี๋ยว ปั๊มน้ำมันเรา เราสิเติมแบบใดวะ
ทางไหนทางขวาทางซ้ายของเจ้า
ทางขวา แต่รถมันเข้าบ่ได้แหล้ว
มาทางเข้าแล้ว
รถมันเข้าบ่ได้แหละ
ไปหาอีกหาอีกเผื่อมี บ้านไม้เมืองคองครับส่วนหลายจะเป็นโฮมสเตย์เนาะพี่เตอเนาะ
แม่นครับ
มาพักผ่อนมาอ่านหนังสือนะนี่แบบเงียบๆบ่ต้องเฮ็ดหยังครับนอนเว้นอย่างเดียวครับ บ้านเมืองคองนี่
จักไปทางใดครับบัดนี้
ลงไปรถ
อันนี้คือในหมู่บ้านเนาะ นี่คือเมืองคองเลยใช่ไหม
ครับเมืองคองบ้านเมืองคองเลยเมื่อกี้นี่โรงเรียนบ้านเมืองคองได้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ให้ ให้เบิ่งโรงเรียนก็รู้จักเนาะว่าสิอยากเป็นบ้านใดเนาะ
ครับ บ้านเมืองคองบ้านมาริวบอกเมื่อกี้ต่อกันนะนะ
อืม โอ้ ผู้ใดมีที่อยู่นี่ก็คักแล้วนี่
ครับเนาะ
ก็คือบ่ต้องไปไสประหยัดอีก
ครับข้างหน้าจะ ครับข้างหน้าเป็นวัดครับวัดวัดบ้านเมืองคองพี่น้องนี่ วัดก็งามเบาเตอครับมันได้บรรยากาศแบบเก่าๆนะนี่ วัดเก่าพี่น้องวัดศรีกลางเมือง วัดศรีกลางเมืองพี่น้อง
นี่ปั๊มน้ำมันอยู่นี่
เอาเขากลับรถมาแล้วก็เติมเอาเตอ
สีกลางเมือง เติมน้ำมันครับตอนนี้ วิธีการเติมน้ำมันก็ลำบากมากนะครับนี่ เพราะรถเรามันใหญ่นะครับ
วันอาทิตย์อยู่นี่เนาะโอ้
ปั๊มหลอดครับ ปั๊มหลอด
ครับ
หนึ่งหลอดครับ น่าจะถึงนะครับ อำเภออะไรนะ บ่าวภูมิ
อำเภอเชียงดาวครับ
เชียงดาว เราต้องกลับไปเชียงดาวใช่ไหม
ครับ
หนึ่งหลอดนี้พอไหม พอเนาะ
สองร้อยบาทนะน่าจะพอครับดูเข็มไม้ด้วยตอนเติมเสร็จนะ
ไม่พอก็
มาเที่ยวชุมชนครับมาเที่ยวหมู่บ้านชุมชนพี่น้องเลยนี่
ไหลลงไปครับพี่น้อง ครับ ตรงไหนที่มันขึ้นภูเขาก็ให้บ่าวเต้ลงไปเข็น
สองร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะ เกือบบ่ได้มือบ้านพี่น้องเอ้ยเอาเติมแล้วครับ สบายใจแล้วบ่าวเต๋อมาขึ้นกิโล
ขึ้นแปดสิบเก้ากิโล
โอเคได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ถ้าเราไม่ไปเลาะทัวที่พรุ่งนี้นะ
เออเราไม่ไปไหนหรอก เราต้องมาเติมไปอีกถ้าเราจะไป
สวัสดีครับบ่าวเต๋อครับตอนนี้เราเดินทางมาฮอดแล้วครับที่พักอยู่กลางทุ่งนาวิวหลังล้านครับฮักเมืองคองโฮมสเตย์ครับซึ่งเป็นบ่อนพักอยู่กลางทุ่งนาของ YouTube ช่อง M on Tour ครับบ่าวเต๋อครับ
ว้าวฮอดแล้วครับพี่น้องอ่ะต้องมาเช็คอินให้หน่อยนะฮะนี่ครับเรามาเช็คอินกันตรงนี้เลยนะครับฮักเมืองคองโฮมสเตย์ขออนุญาตถอดแมสด้วยครับเด้อมันบ่ได้ยินเสียงนะครับเฮ้คุณทางหลังผมก็คักนะครับพี่น้องกำลังเดินไปหาที่พักน้องเอ็มจะให้เราพักตรงไหนเดี๋ยวก็รู้กันนะครับพี่น้องบรรยากาศงามบ่สุดยอดไปเลยเขากำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่เขากำลังสวยเลยอันนี้บ้านต้นไม้
จอกับเอ็มมานะครับ
อันนี้บ้านต้นไม้ถึงแล้วครับพี่น้องครับห้องพักนะครับที่เฮามาพักกันในค่ำคืนนี้นะครับพุดบ่าวภูมิขึ้นไปจองอะไรเออจองหม่อง
จุดนี้บ่าวเต้ผมจองนะผมไปนอนเต็นท์
เออเพิ่นสินอนเต็นท์เพิ่นสิเอาเต็นท์
นอนเต็นท์ครับนอนเต็นท์
เพิ่นสิเอาเต็นท์มากางบ่าวภูมิ
<laughs> นอนเต็นท์ครับนะครับแล้วมื้อแลงบ่าวเต๋อครับเรามีเมนูเด็ดที่เชียงใหม่ครับพี่น้องเราจะกินอาจจะเป็นปิ้งย่างหรือว่าเป็นเจียวฮ้อนจุ่มเนื้อควายครับ
เออ
สุดยอดอาหารแซ่บชาวเหนือพี่น้อง
ซอยจุบ่ได้บ่
ครับซอยจุได้ครับได้ได้
โอ้ย
กันเลย
มักเด้นี่มักซอยจุเด้นี่ครับหม่องพักบ่าวภูมิเพิ่นเข้าไปจองละเออนี่พี่น้องเบิ่งเอาล่ะครับแมลงนี่เพิ่นมาเป็นคู่เด้เพิ่นแพ็คคู่เลยอันนี้คือห้องสำหรับนอนคู่บ่บ่าวภูมิ
ครับ ทุกห้องนอนได้สองคนไง
อืมนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งมันมีเถียงนะมีซ่านเนาะห้องมีซ่านเนาะเปิดประตูออกนี่นี่ครับมีซ่านข้างๆวิวเห็นทุ่งนาพร้อมนะอันนั้นหม่องเก็บฟืนเพิ่นเก็บฟืนสำหรับเอาไว้ดังไฟนะครับมีหม่องกินกาแฟหม่องต้มกาแฟนี่พี่น้องหม่องต้มกาแฟเพิ่นเขาจะอยู่นี่ประมาณสองเดือนครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่าวภูมิเราย่านครับเมื่อกี้นี่พากันมาพากันขึ้นภูเขามาเราย่านเลยบ่อยากเมื่อได้บัดนี้
เดี๋ยวมือดิ
เออเพิ่นว่าเพิ่นย่านเพิ่นว่าพี่เตอ
ผมยังรอถ่ายไฟเอาเด้องาม
ใส่
ผูกควายได้หมดเลย
ห้องพัก นี่ประตู นี่ พี่น้อง ห้องนอนบ่าวเต๋อมื้อแลง นี่ครับนี่ ห้องนอนก็เป็นฝากระแตะเนาะ ฝาไม้พี่น้องเนาะ สุดยอด สุดยอด ห้องนั่งเล่นครับพี่น้อง เย็นเย็นใจ
มือถือผม อยู่ในนี้นะมือถือมือถือผมนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณที่อยู่ในที่พักของเรานะครับ สวยๆนะครับนี่ งามขนาดเลยพี่น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีห้องหน้านะครับ นี่เป็นบ้านพักเนาะ สามารถที่มาติดต่อสำรองที่พักได้นะครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับเนาะ เป็นหลังเป็นหลังครับ งามขนาดเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านต้นไม้ของน้องเอ็มนะครับ คุณแม่เป็นพักอยู่หันมาเก็บของ นี่เป็นบ้านพัก ห้องพัก บ้านต้นไม้ ห้าสิบ เมตร ล่องแพ ห้า กิโลเมตร ห้องซ่อนกิ๊กนะครับ เขียนไว้ เป็นที่พักอีกที่หนึ่ง ติดกับลำน้ำคลองครับพี่น้อง นี่ครับ ติดกับลำน้ำคลองเลย บริเวณนั้นก็มีควายจำนวนหลายตัวเลยครับ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศคักอีหลีครับพี่น้องครับนี่ สุดยอดความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง พี่น้องสามารถมาสัมผัสได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทุกๆจุดก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเตยสิพาเลาะไปนะครับ ให้เห็นแทบจะทุกๆจุดเลยโอเคให้นอนพร้อมห้องน้ำ ดีมากนะครับที่พัก แบบเป็นธรรมชาติที่สุด พักผ่อนได้อย่างสบายใจ นะครับบรรยากาศดีโคตรๆ นักท่องเที่ยวก็มาจาก ทั่วฟ้าเมืองไทยนะ นี่นักท่องเที่ยวมาแล้ว สวัสดีครับจากที่ไหนครับ
เชียงใหม่นี่ค่ะ
โอ้มาจากเชียงใหม่นะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เชียงใหม่ครับ ครับ ยินดีครับ
เป็นยังไงครับพี่น้องบรรยากาศ ดีบ่ ดีคักแน่เด้ มาถึงแล้วนะครับฮักเมืองคองโฮมสเตย์ มีสะพาน ผ่านน้ำไปพร้อมครับพี่น้อง นี่ สุดยอดเลยครับ มากันแบบครอบครัวนะครับมาแบบครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ นี่มากันเป็นครอบครัวนะครับ พูนพี่น้องลำธาร มันไหลมาจากต้นน้ำทางปูนนะครับทางภูเขาปูน ก็มีทางที่ควายมันเดินไปนำ ทางนี้นะครับพี่น้อง อันนี้คือน้ำคลอง นะครับแม่น้ำคลองนะครับ แม่น้ำคลอง ลงเล่นน้ำได้นะครับนี่ นี่เป็นที่พัก แบบรวมนะครับอันนี้เป็นแบบรวม ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะครับอันนี้เป็นแบบรวม นะมีต้นไม้สวย นะครับสวยงามมากๆเลย บ่าวเต๋อพาเลาะเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เก็บเอา
กินกาแฟไปนำเบิ่งวิวธรรมชาติ
ฮักเมืองคองโฮมสเตย์ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่ง แบบหลังนะครับก็มี เปลผูกไว้ให้ได้นอนนำครับพี่น้อง นั่งอ่านหนังสือ นั่งเล่นก็ได้นะครับอยากนั่งเล่นก็นั่งได้ นั่งแบบนี้นี่ครับหย่อนขา สบายเลยครับหย่อนขาเลยนี่ เห็นนี่บ่นั่งสบายนะครับ แนมเบิ่งภูเขาบัดนี้ แนมเบิ่งผู้คนนะครับ แต่ว่าต้องรีบไปด่วนแล้วครับร้านนะแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ ต้องชวนบ่าวภูมิไปอย่างรวดเร็วทันใจ อ่าก่อนที่ฝนสิตกครับพี่น้องบ่มีแนวอื่นดอก นะครับอีกหนึ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ที่ ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะครับ โอ้ชิลขนาด เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ จวดเด้ คนคืออ้ายคือสิบ่มีปัญญา สิคู่ควรน้องลาคนดี อ้ายบ่แม่นดาราบ่แม่นเถ้าแก่โรงสี น้องคนดีสิฮักอ้ายบ่ ได้แต่แงนเบิ่งฟ้า วาสนาเฮาคือห่างไกล น้องคือนางฟ้าอ้ายคือคนเลี้ยงไก่เฮ็ดจั่งใด สิควรคู่น้อง อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียวบ่คิดเลี้ยวสิเบิ่งแนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุขของอ้าย ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี อ้ายผู้นี้สิหลบทางไป หลบทางให้พญาให้เศรษฐีใหม่ คนคืออ้าย ขอแต่ได้ฮัก